โอ้ย <laughs> เกือบ เราเริ่มเข้าทางดินแล้วนะครับ ว้าว สวย
มีทางไปแต่โง่มันต่ำเท่าไหร่
ผมไม่รู้ว่าในกล้องมันจะเห็นทางตรงนี้ชันเหมือนที่ผมเห็นด้วยตาหรือเปล่านะครับ
โอ้
ถ้าจะขึ้นเนินชันขนาดนี้นั่นไง ตรงนี้มันเป็นร่องเขานะครับ ก็จะเป็น ลำห้วย
โอ้มีเห็นกัน
อยู่บ้านดีๆก็บ่มักกัน ลูกแรกอย่างจริงจังวันนี้นะครับ4 กิโล ความชันเฉลี่ย 6% นะครับ เกียร์เบาสุดเท่าที่มี ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ได้พักบ้างเป็นช่วงๆ ข้างหน้าผมนี่หนุ่มเหลือน้อยนะครับ <laughs> ป๋า60เท่าไหร่แล้ว64แล้วนะครับ โอ้ วิวสวยๆ
ตามข่าวลบนั้น ทีเลย ต้นน้ำด้วยนะ
อันนี้
ลองต้นน้ำด้วยตรงนี้
ไปกันยังไง เรียบร้อย <laughs> ตรงนี้นะครับ พระเจ้า ยอด โอ้ ฮ่า
ไปเกียร์หนักแท้
ไอ้
มันขึ้นบ่ได้เนี่ยส่งไหวหลังเนี่ยตอนเนี้ย
จะเป็นป้า